มบัติผัดกันชมค่ะสร้อยคอไพลินที่มีอายุนะคะเก็บสะสมมากว่า40ปีนะคะเส้นนี้เป็นไพลินพม่าดิบทุกเม็ดเลยนะคะย้ำว่าเป็นไพลินพม่าดิบทุกเม็ดนะคะสีสวยมากเลยนะคะเส้นนี้นะคะน้ำหนักทองอยู่ที่ 36.74 กรัมนะคะน้ำหนักเพชร366 เม็ด 4.50 กะรัตค่ะน้ำหนักไพลินนะคะ8 เม็ด 25.88 กะรัตนะคะเส้นนี้พาราพิเศษเลยนะคะใครอยากรู้ว่าเส้นนี้ได้พารามาเท่าไหร่เก็บเจ้าของเก็บสะสมมากว่า40 ปีนะคะใครอยากรู้ทักแชทหาเจ้บ้านเขียวได้เลยนะคะที่ ID @spkjewel ค่ะ ID @spkjewel แอดไม่ได้แล้วทักหาเจ้ได้เลยค่ะขอราคาพิเศษกันได้หลังบ้านเลยนะคะที่บ้านสีเขียวได้เลยนะคะใครอยากจะครอบครองสร้อยคอไพลินเพชรนะคะไพลินพม่าดิบทุกเม็ดอายุกว่า40 ปีเส้นนี้รีบทักแชทมาหาเจ้ได้เลยนะคะด่วนนะคนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะได้ครอบครองของมีบารมีแบบนี้นะคะสวยมากทุกคนดูโอ้โหดิบจริงๆนะคะดิบมากนะคะเส้นนี้บอกเลยเจ้าของนี้แบบโอ้โหนะคะเก็บมา40 ปีเลยนะคะสวยมากเส้นนี้ใครสนใจรีบทักแชทหาเจ้เลยค่ะ